ศาลาหรือในสวนนี้ก็ได้
ไม่ใช่เอาข้างในที่จะ
ในพระนเรศวรเลย
เดี๋ยวจะปูนั้นปู
อ๋อ
ไม่มีสักเม็ดหนึ่งหรอกพ่อ
ฮะ
พูดนี้เรามีแค่เม็ดเดียวเดือนน้ำนะแล้วให้ที่ไป
เบาๆนะคะจับให้มันเป็นตับๆ
เนี่ยสลานี่แหละ ปิดเนี่ยสลาแล้วพอ
พูดนะไปตีกอล์ฟ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่หลวงพ่อนกขุนทองแม่งสวดมนต์เลย นะโมตัสสะภะคะวะโตสาธุเลยนี่โอ้โหมึงสอด
แต่มาแต่เพื่อไม่เป็น จริงจริง เราไปไหนเราไปโน่นโน่น ยิ่งลอยใช่ไหมคะหนู ต้นบอกมันดินมันร่วนหรอ
ฮะ
อันนี้ปลายบาน บานปลายบาน
ไม่ตกนะคะ
ครับ วันนี้มาทำอะไรกันครับ
มาช่วยกวาดเก็บอะไรต่ออะไร
อืม
ตอนแรกว่าจะมาปลูกหญ้าแล้วทีนี้พระอาจารย์บอกว่าช่วยกวาดตรงนี้ก่อน หน่วยงานของท่านกำนันมา
อืม มากันเยอะเลยเนาะชาวบ้านเรา
ท่านอบจมาท่านนายกบุญชูมาวันนี้อาจารย์สุวรรณ
ครับ ครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ดีใจไหม
ดีมากค่ะอยากมาช่วย
กวาดแล้วปลื้มค่ะสะอาด
เออ
ดีใจแล้วก็ขอบคุณมาก ที่มาร่วมกัน
เชิญทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ
อ่ะ ครับผม
กิจกรรมก็คือเรา เอาวันว่าง มาร่วมกัน พัฒนา สิ่งที่เราเรียกกันว่าวัดเนี่ย ให้เป็นสิ่งที่งดงาม เริ่มตั้งแต่ปลูกหญ้า ฉายนาก็มี ท่านปลัดโนก ปลัดวิทยาบุญญพัชรินทร์นะแล้วก็ ท่านนายกก็มา นายกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลทับเจเล็กทั้งหมดอสม.แล้วก็ชาวบ้านบ้านขนมจีนอำเภอบางปะมาหมู่ 9ผู้ใหญ่ ก็มาร่วมกันปลูกหญ้าด้วยกันช่วยกันดูแล เรียกว่าปรับภูมิทัศน์หน้าวัดใหม่หมดเลยเป้าหมายก็คือ อยู่ที่องค์พระนเรศวร ที่สร้างข้างในเนี่ย ที่เหตุที่ว่า ของการพัฒนา ทั้งคนทั้งสถานที่ทั้ง จุดหมายคือเราจะต้องให้ใจเข้ารวมอยู่กับพระนเรศวร ไอ้คำว่าพระนเรศวรก็คือให้เรามาสำนึกว่าเราเนี่ยเป็นคนไทย นี่คนไทยเนี่ยควรจะทำอะไรให้กับคนไทยด้วยกันก็คือ รักกันช่วยเหลือกันจริงใจกันเสียสละมีอะไรก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ ปลุก กระแสของความเป็นคนไทยให้มันเกิดขึ้นในใจของทุกๆคนนั่นเอง ก็ข้อแสดงความเป็นคนไทยว่าไทยแท้ต้องรักกันไทยแท้ต้องช่วยเหลือกันไทยแท้ต้องจริงใจต่อกันหลวงพ่อโบยท่านสั่งสอนมาอย่างนี้ก็สืบทอดมาอย่างนี้ให้ทุกคนได้มองเห็นว่า รักกัน กินข้าวอร่อย รักกันไม่ฝันร้าย ขอเจริญพร